อ้าวหายเหนื่อยแล้วพี่หนุ่มไปกันต่อให้กลับที่พักแล้วทำไมอ่ะ
เหรอ อ้าวพอกลับที่พักปุ๊บก็นอนพักผ่อนให้สบายใจเลย
อ่า
อากาศเย็นสบายนะตอนเช้าคุณก็รับประทานอาหารตอนเช้าปุ๊บเหนียวนิสลา
ค่ะ
เมื่อรับประทานอาหารตอนเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็นไงฮะ
เป็นยังไง
คุณเดินทางต่อ ทีนี้การเดินทางเนี่ยนุสลาฮะพี่หนุ่มอยากจะให้แบบนี้
อืม ทำไมคะ
บางบางทีการเดินทางของเราเนี่ยเราอาจจะเลือกได้ว่าเราจะเดินทางทางไหน
ค่ะ
ถ้าเผื่อเราพักอีกหนึ่งคืนสมมุตินะก็ไปเส้นทางนี้น้องนิสลาออกมาท่ายางปุ๊บเนี่ยไปชะอำ
อือฮึ ค่ะ
ไปหัวหินแล้วไปที่ปากน้ำปราณบุรี
ค่ะ
เข้าไปอีกที่หนึ่งเป็นศูนย์เรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลนสิรินาถราชินี
ค่ะ
ที่ปากน้ำปราณ
อือฮึ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งโครงการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระองค์ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดในเรื่องของคือคือคือกำจัดน้ำอ่ะ คือสมัยก่อนเนี่ยผู้คนเนี่ยเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาปุ๊บเนี่ยน้ำเน่าเสีย
อืม น่าเสีย
ป่าชายเลนมีปัญหา แน่นอนว่าถ้าเผื่อทิ้งเอาไว้เนี่ยปัญหามันจะลุกลามไป
ค่ะ
พระองค์ก็ทอดพระเนตรเห็นการไกลว่าเอ๊ะตรงนี้ปล่อยไว้ไม่ได้
อืม
ก็เลยทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้บูรณะตรงนี้ขึ้นมาใหม่คือปลูกป่าชายเลน
อืม
ปัจจุบันน้องสลาฮะเขียวขจี
ค่ะ
น่าเข้าไปศึกษาหาความรู้มากเดินเป็นวงรอบเลยนะ
อ๋อ
แล้วด้านบนเนี่ยเขามีเป็นหอคอย
อะฮะ
ขึ้นไปด้านบนมองโอ้โหไปปากน้ำแม่น้ำปราณบุรีเนี่ยนะ
ปราณบุรีค่ะ
โอ้นิสลา
จริงเปล่า
ดูแล้วมันมีความสุข
เดี๋ยวๆๆๆๆเดี๋ยวอีกแล้วนะคุณผู้ฟัง
เออ ครับ เดี๋ยว <laughs> ทำไม
ไปตอนไหนอะ
เอ้าไปก็ไม่บอกอืม
ก็นั่นน่ะสิคุณผู้ฟังคุณผู้ฟังลองลองดูนะคะ
ครับ เออ
คือคุณสุทนก็เล่าไปเห็นภาพ
ครับ
น้องนิกค่ะอืมโอ๊ยก็อยู่ตรงไหนอะไรยังไง คือถามว่าชวนสักคำไหม
ครับ
ไม่มีแล้วถามว่าของฝากสักชิ้นไหมมีไหมไม่มีอ่าต่อต่อต่อให้ให้ผู้ฟังคิดเอาเองนะว่าใครใจร้าย
เสร็จแล้วนักสลาฮะที่นี่เนี่ยที่พี่หนุ่มชอบไปเนี่ยเพราะอะไรบอกอย่างที่บอกพอเดินปุ๊บเนี่ยจะมีอะไรเขาเรียกอะไรปูก้ามดาบอ่ะ
อ่า ค่ะ อ่า
มันจะขึ้นมาแต่ว่าชาวบ้านจะเรียกกันว่าปูเปรี้ยว
อ่า
แล้วมีปูอีกชนิดหนึ่งน้องนิสลาต้องไม่รู้จัก
ปูอะไร
เอ้าปูส้มตำ
ไอ้ปูปูดำๆอะเหรอ
เออปูสแม
<chuckles>
<laughs> แต่ชาวบ้านเขาเรียกว่าปูส้มตำเพราะไปใส่ในส้มตำ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีขึ้นมาเยอะเลยนะครับ
อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าถ้าป่าไม้ป่าชายเลนเนี่ยอุดมสมบูรณ์ ระบบนิเวศเป็นไงนิสลา
ก็ดี
ดีขึ้นเมื่อระบบนิเวศดีดินดีน้ำดีสรรพสิ่งทั้งหลายที่อยู่ในทะเลหรือว่า
มันก็จะกลับมา
ถูกต้องมันเป็นวัฏจักร
อือฮึ ถูกต้อง
พี่หนุ่มเคยไปเห็นมา ปูทะเลตัวใหญ่ออกมาเนี่ยแล้วเขาไปจับปูทะเลเนี่ยจับได้แต่อย่าไปขุดนะอย่าไปขุดเออ
น้องนิกก็เคยเห็นเดี๋ยวก่อนน้องน้องนิกเคยเห็น
เหรอ
ปูทะเลนะ
อืม
มันตัวใหญ่ๆใช่ป่ะ
เออใช่ใช่
แล้วพอมันเป็นนึ่งมันก็สีแดงๆใช่ป่ะอยู่บนจานอาหารคุณผู้ฟังคือแบบคุณสุทนใจดีมาก
เหรอ เหรอ
นั่นแหละเห็นอย่างงั้นน่ะอา
เออเออ เออจะจะจะแสดงว่ามีคนส่งโพสต์มาให้ดูสิ
<chuckles>
<laughs> เอาจริงๆลักษณะก็เห็นเขาไปจับมาแต่ว่าอย่าทำลาย
ค่ะ
คือจับได้จับตามธรรมชาติ
อืม อือฮึ
อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งคุณสามารถจะไปศึกษาหาความรู้ได้เห็นไหมครับนี่คือการเดินทางแล้วก็พักแรมที่ปราณบุรีสักหนึ่งคืน
ค่ะ
หาดทรายสวยงามหรือถ้าคุณไม่พักแรมสมมุตินะ
ไปไหนดีไปไหน?
ออกมาจากท่ายางปุ๊บเนี่ยคุณเลี้ยวเข้าจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ
มีอยู่เส้นทางหนึ่ง จะมาเชื่อมวัดเขาตะเครา
อืม
อันนี้นุสลาหลายท่านที่ไปวัดเขาตะเคราเนี่ยครับหลายคนเลยเห็นมาแล้วว่า คือไปแล้วเนี่ยมีความชื่นอกชื่นใจ
ค่ะ
เนื่องจากว่าหลวงพ่อเขาตะเคราเนี่ยนุสลา หรือว่าชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อทองเนี่ยองค์ท่านไม่ใหญ่ องค์เล็กๆเนี่ยครับ
ใช่ ๆ เราเคยไปกัน
อืมแต่ว่ามีคนไปปิดทองเยอะมาก
ค่ะ
พี่หนุ่มก็ไปมาเนี่ยก็คือไม่ได้ไปนานแล้วก็เลยลองแวะไปหน่อยอยากจะรู้ว่าเส้นทางสายนี้เนี่ยน่าสนใจขนาดไหน
ค่ะ
ก็แวะเข้าไปปุ๊บทุกคนก็ปิดทองกันโอ้โหพี่หนุ่มก็ไปปิดด้วย
ช่วงนั้นวันหยุดหรือเปล่า พี่หนุ่มไปคนเลยเยอะไง
วันหยุดฮะวันหยุดเออคือวันหยุดด้วยแล้ววันเข้าพรรษาด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะมีสิ่งต่างๆที่เป็นเป็นเทพเนี่ยก็คือเอ่อพระพรหมเอ่อพระพิฆเนศแล้วก็มีพระเกจิอาจารย์เช่นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืด
ค่ะ
หลวงพ่อโตพรหมรังสีนะครับ
อือฮึ
ก็แน่นอนว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยคุณสามารถไปทำบุญที่นี่ได้และอีกส่วนหนึ่งเห็นหลายคนเลยที่แรกพี่หนุ่มก็คิดว่าเขาไปบนบานศาลกล่าวอะไรกันมา
อะไร อะไรอะไรคะ?
เขาจุดประทัด
อ๋อ
เขาจุดเพราะอะไรทราบไหม
เพราะอะไร?
เขาอยากได้ตัวเลขอันนี้อันนี้ไม่ได้มามาแนะนำแต่ว่าเล่าให้ฟังเท่านั้นเองเพราะพี่หนึ่งไปยืนดูมาเอ๊ะถามว่าไปบนอะไรหลวงพ่อมาเขาบอกเปล่า
อ๋อ อาๆ ๆ อยากได้ตัวเลข
คือซื้อ ซื้อประทัดมาปุ๊บเนี่ยพอจุดปุ๊บเนี่ยจะมีจะมีเป็นใบอะฮะเป็นตัวเลขลงมาเอออันนี้ส่วนหนึ่งก็แล้วแต่ความความเชื่อนะครับ
อาๆๆตัวเลขห้อยลงมา
ก็แน่นอนในเส้นทางสายนี้เนี่ยก็ยังมีข้าวหลามข้าวหลามเมืองเพชร
อืม ค่ะ
ก่อนที่จะมาถึงวัดเขาตะเคราเนี่ยครับคุณก็สามารถจะไปสัมผัสได้เสร็จแล้วนิสลาจากวัดเขาตะเคราปุ๊บเนี่ยคุณก็จะมาเชื่อมอำเภอบ้านแหลม
อืม ค่ะ
อำเภอบ้านแหลมก็ยังมีอีกหนึ่งวัดซึ่งคุณสามารถจะเข้าไปเยี่ยมไปชมได้นั่นคือวัดต้นสน
ค่ะ
วัดต้นสนก็มีหลวงพ่อสุขสำลิด
อือฮึ
เป็นพระพุทธรูปที่องค์ไม่ใหญ่มากนักแต่ว่าตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่าข้ามมาจากนู่นเลยฮะข้ามมาจากพม่า
อือฮึ
ในสมัยที่ยังเป็นของชาวรามันอยู่ฮะ
ค่ะ
เขาบอกว่าข้ามมาโดยเขาเรียกอะไรชีพขาวอะ
อืม
เขาบอกชีพขาวเนี่ยหนีออกมาหอบเออเขาเรียกอะไรเอ่อพระไตรปิฎกมาด้วยพร้อมพระพุทธรูปด้วยหนีออกมาจากเมืองตอนนั้นเรื่องของศึกสงครามยังมีอยู่
ค่ะ
แต่ในเมื่อเดินมาเดินไม่ไหวอ่ะ
อ๋อ
เดินไม่ไหวปุ๊บก็เลยเอาซุกซ่อนเอาไว้ในในในโพรงไม้ใหญ่ๆอ่ะ
ค่ะ
ก็มีคนไปพบพอมีคนไปพบปุ๊บเห็นว่าเป็นพระพุทธรูปก็เลยเดินมาแล้วก็เหมือนว่า อาศัยเรือข้ามมาแต่ด้วยเหตุอันใดก็ไม่ทราบถึงได้เรือมาจอดที่นี่ฮะที่บริเวณหน้าวัดต้นสนแห่งนี้
อือฮึ ค่ะ
เขาบอกว่าพระอาจารย์เนี่ยเหมือนกลางคืนเนี่ยท่านนิมิตเนี่ยว่ามีสิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยมาอยู่ที่หน้าวัด
อืม
ตอนเช้าท่านก็เลยลงมาดู
ค่ะ
แล้วก็เลยทราบว่ามีพระพุทธรูปมาท่านก็เลยขอเจ้าของเรือก็ดีนะ
อือฮึ
ให้
ค่ะ
ก็เลยนำมามาประดิษฐานในพระอุโบสถต่อมาเนี่ยมีคนมาสักการะบูชาเยอะก็เลยมาสร้างเป็นวิหารให้หรือว่ามณฑปให้แต่ว่าที่น่าทึ่งเป็นอันซีนก็คือจะมีนกนางแอ่น
อืม ค่ะ
เข้ามาทำรังที่นี่เยอะมาก
อือฮึ ค่ะ
ปัจจุบันนุสลาลองไปอีกสักครั้งหนึ่ง
อือฮึ
จะเห็นว่าตึกใหญ่ๆขึ้นเยอะเป็นคอนโดนกนางแอ่น
อืม ค่ะ
เยอะมากตอนนี้ต่อไปข้างหน้าเนี่ยสิบปียี่สิบปีเนี่ยอาจจะไม่แพ้ลุ่มแม่น้ำปากพนังก็ได้นุสลา
ก็นั่นน่ะสิ
รอบพี่หนุ่มไปเพิ่งกลับมาเนี่ยสังเกตเห็นเนี่ย
เยอะขึ้น
ประมาณสิบกว่าแล้วนะ
อ้าว
เยอะขึ้นแล้วนะ
ค่ะ
อันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อน
อ่า
ช่วงนี้นะคะ
ค่ะ
ฟังเพลงกันให้อุ่นใจไปก่อนเพื่อที่จะบอก
ครับ
อ๋อ เดี๋ยวคุณสุทนกับน้องนิสลาเนี่ยพูดเยอะเกินไปหรือเปล่า
อืม ครับ
อ่ะ เดี๋ยวฟังเพลงกันก่อนนะคะช่วงหน้าเจอกันช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ได้ครับ ครับ